สวัสดีครับสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ครับเป็นคลิปสุ่มพลังงานนะครับในการอ่านไพ่ก็มาดูกันครับว่าจักรวาลนะครับอยากจะ confirm อะไรกับคุณครับก็อาจจะเป็นแนวทางการ guideline คำแนะนำนะครับในพลังงานบวกนะครับใน energy ต่างๆ ก็มาดูกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ message หรือข้อความที่ผมตั้งใจจะทำคือให้คุณได้รับพลังงานดีๆนะครับในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ มาดูกันครับว่าจักรวาลครับอยากจะ confirm อะไรกับคุณ Fire Guardian ครับ Reignite Your Passion ครับต้องบอกว่านะครับจักรวาลเนี่ยจะ confirm อะไรกับคุณนะครับคือถ้าคุณกำลังตั้งใจ กำลังจะไปเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่นะครับหรือคุณตั้งใจแล้วว่าคุณจะไป เหมือนไพ่ใบนี้กำลังจะบอกคุณว่า คุณมี passion คุณมีเป้าหมาย คุณมีความหลงใหลในบางสิ่งบางอย่างครับจักรวาลนะครับก็อาจจะ confirm กับคุณครับว่าใช้แรงจูงใจที่คุณมีใช้ไฟใช้ความหลงใหลที่คุณมีอะครับหรือใช้เสียงของหัวใจฟัง inner voice ภายในของตัวคุณเนี่ยแล้วคุณทำมันครับเพราะว่า Reignite Your Passion นะครับมันคือการปลุกศักยภาพนะครับหรือปลุกความเก่งกาจความเจ๋งในตัวคุณออกมานะครับก็อาจจะเป็นการ confirm จากจักรวาลก็ได้ครับว่ามันอาจจะเป็น step ของการเริ่มต้นสร้างบางสิ่งบางอย่างนะครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ลังเลอะไรบางอย่างอยู่ก็อาจจะเป็นการ confirm ว่า เชื่อ ในความรู้สึกของตัวคุณนะครับว่าคุณจะไปทำสิ่งนี้เนี่ยมันต้องดีนะครับมันต้องมีผลดีๆมาให้คุณนะครับ จักรวาลครับอยากจะ confirm อะไรกับคุณอีกบ้างครับ จักรวาลนะครับอยากจะ confirm อะไรกับคุณครับนี่เลยครับ ready ครับ enjoy grow and reap reward นะครับต้องบอกว่าจักรวาลเนี่ยจะ confirm กับคุณว่าในสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำในเส้นทางที่คุณกำลังจะไปเดินนะครับหรือในอะไรบางอย่างที่คุณกำลังทำเมื่อคุณทำมันด้วยความรักไพ่ใบนี้เป็นไพ่คล้ายๆ The Empress นะครับคือไพ่ของความอุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของความรัก คือคนที่มีความรักในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำนะครับหรือ enjoy อะครับ สนุกกับชีวิตในแต่ละวันในแต่ละวันคือผมอยากจะบอกว่าในทุกๆวันที่คุณตื่นนอนมาครับมันคือการ refresh มันคือการ recharge มันคือการ start ชีวิตใหม่ๆในทุกๆวัน ดังนั้นเนี่ย อะไรที่มันผ่านมาแล้วครับให้คุณทิ้งมันไปนะครับเมื่อวานมันผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าจักรวาลอยากจะ confirm กับคุณครับว่าเมื่อคุณค่อยๆเติบโตนะครับสนุกสนานในชีวิตเรียนรู้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับรางวัลนะครับของความพยายามรางวัลของพลังงานดีๆ ที่คุณหมั่นฝึกฝนหมั่นปฏิบัตินะครับในเรื่องราวของ positive energy ต่างๆ ตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูอีกสักใบนะครับจักรวาลอยากจะ confirm อะไรกับคุณเนี่ยเลยครับ Summer นะครับ ผึ้งนะครับเป็นสัญลักษณ์ของงานเป็นผึ้งงานใช่ไหมครับ break in joy and light นะครับต้องบอกว่าไพ่ใบนี้อาจจะเป็นการ confirm ครับว่าสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำเนี่ยนะครับ มันต้องมีเขาเรียกว่าผลผลิตนะครับของความหอมหวานของ ผลผลิตเหมือนผึ้งที่เก็บเกี่ยวน้ำหวานนะครับคือคุณ ออกไปทำออกไปใช้ชีวิตออกไปลองออกไปสร้างบางสิ่งบางอย่างนะครับใหม่ๆให้กับตัวคุณเนี่ยมันมีผลลัพธ์นะครับของความสำเร็จรอคุณอยู่จักรวาลอยากจะ confirm คุณว่า summer ครับมันอาจจะเป็น ช่วงระยะเวลาครับที่ คุณต้องอดทนนะครับคุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะครับแล้วก็ message ที่ผมได้รับเนี่ยมันคือความสนุกสนานนะครับทั้งหมดทั้งมวลในไพ่3ใบเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อคุณ happy ในทุกๆวันนะครับของชีวิตแน่นอนความเบิกบานความ joy ในชีวิตมันจะเป็นพลังงานที่ attract ครับหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้อีกนะครับดีกว่าเป็นพลังงานของความหดหู่เป็นพลังงานของความทุกข์อะไรต่างๆถึงแม้ว่าคุณจะเจอความยากนะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องอดทนหรืออะไรต่างๆแต่คุณนะครับผมอยากจะให้คุณแบบ อย่ารู้สึกว่า เราต้องดิ้นรนนะครับถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องดิ้นรนในชีวิตคุณจะเหนื่อยครับแต่คุณลองนึกนะครับว่าเฮ้ย ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันมีคุณค่าชีวิตนี้มันมีอะไรดีๆอีกเยอะแยะมากมายครับให้คุณได้ลองให้คุณได้สำรวจนะครับมาดูอีกสักใบนะครับเป็นใบปิดท้ายว่าจักรวาลครับอยากจะ confirm อะไรกับคุณครับ ถ้าใครจะเริ่มสตาร์ทบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะครับ <coughs> จักรวาลครับอยากจะ confirm อะไรให้กับคุณครับ โอเคนะครับSwan นะครับ Grace You who glide across the water of my soul, bring me your wisdom and light. Help me transform into elegance and grace. Inspire me with dignity and the spirit of beauty ครับไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ confirm ครับว่า คุณอาจจะได้พบเจอกับ รางวัลชีวิตนะครับ ซึ่งรางวัลชีวิตตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้ง เรื่องราวดีๆนะครับ เพื่อนที่ดีมิตรภาพดีๆที่เข้ามาหรือ ความสำเร็จต่างๆก็ได้นะครับ แล้วผมรู้สึกว่า You who glide across the water of my soul เนี่ย จักรวาลกำลัง confirm ว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยกำลังนำทางคุณไปพบเจอกับ แสงสว่างในชีวิตนะครับไปพบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตไปพบเจอกับเรื่องราวในชีวิตเป็นการเติบโต ในเชิงของ ปัญญาเป็นการเติบโตในเชิงของการเติบโตส่วนบุคคลของคุณในหลายๆด้านก็ได้ Help me transform into elegant and great เนี่ยผมรู้สึกว่า เมื่อคุณสนใจในเรื่องราวของจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเองครับสิ่งนี้จะค่อยๆเปลี่ยนตัวคุณหรือ transform ตัวคุณให้สง่างามมากขึ้นความสง่างามของคุณนะครับมันมาจากภายในเมื่อภายในของคุณสง่างามมันจะส่งผลเป็นการ self love ในตัวเองในภายนอกคุณจะเริ่มดูแลตัวเองคุณจะเริ่มใส่ใจดูแล ทุกๆมิติของชีวิตของคุณนะครับในลักษณะนี้เลยก็ได้อาจจะเป็นการ confirm จากจักรวาลครับว่าคุณจะได้พบเจอความสวยงามนะครับในชีวิตที่ เข้ามาหาคุณนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยขอบคุณครับ